เจ็บนิดนิดเจ็บนิดนิด
เจ็บเจ็บนิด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 เจ็บเออเอาสิเอาสิ
เอาเรื่องนี้ก่อน
ชุดคุณน่ะ ชุดคุณน่ะใหญ่กว่านักแสดงเขาพากย์ใช่ไหม
อ่า
เขาพากย์ด้วย
ดึงพี่แจ็คสัมภาษณ์ไหม
กระเทยในยูโทเปียไง
อ๋อ
เหมือนกัน
เป็นสารตั้งต้น LGBTQ ในซูโทเปีย
อ่ะเราก่อน
ค่ะ
อ่ะเป็นภาคโปรเจกต์ยิ่งใหญ่โตอลังการรู้สึกไงบ้างคะ
ก็จริงๆ ได้กลับมาพากย์กับดิสนีย์อีกครั้งหนึ่งก็ดีใจ เพราะว่าเราไม่เคยพากย์แอนิเมชันเลย
เอามา represent ปะ
Maleficent คือ Live Action
ใช่อืม
อ๋อการ์ตูนไม่เคย
การ์ตูนไม่เคยเลย ก็เรียกได้ว่าเป็นน้องใหม่ โอ้โห น้องใหม่
เออน้องใหม่ได้แม่ได้
น้องใหม่หน้าใหม่
มันไม่ได้การ์ตูน
กับการพากย์แอนิเมชันอะไรแบบนี้ก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจที่ได้กลับมาร่วมงานดิสนีย์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ที่สำคัญคือหญิงอะอยากพากย์แอนิเมชันมาตลอด หมายถึงว่าเราอะอยากพากย์การ์ตูนมาตลอดเพราะว่าเรารู้สึกว่าการ์ตูนมันลืมตาตาเบิกโพลงมันเหมือน create อะไรได้เยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ แต่ว่าเรื่องนี้ก็ยังไม่ได้พากย์อะไรที่มีร้องเพลงก็เลย กราบของานในอนาคตอยากพากย์แอนิเมชันที่แบบได้ร้องเพลงด้วยอะไรอย่างเงี้ย อยากยังเป็นความฝันของเราอยู่ใช่
แต่อันนี้เขาไม่ให้บอกว่าเป็นตัวอะไร
เขายังไม่ให้บอกแต่ว่าเขาให้ hint ได้ว่าก็เป็นตัวละครใหม่ที่มาเสริมทัพ
ใหม่อีกแล้ว
มาอีกแล้ว
ใหม่ทุกคนเลยอ่ะ
อะไรใหม่ๆไงตัวละครใหม่
มีในนี้ไหมอ่ะมีในนี้ไหมอ่ะ
เออในนี้มีไหม มันก็ใหม่อยู่นะบางตัว
หรือว่าดูตามจากสีชุดได้เลย
ดูตามจากสีชุดเอาละกัน
อ่ะ เฮ้ย
เป็นม้าเหรอ
เป็นม้าเลย
อะไรอย่างนั้น
ได้หมดได้หมด
อะไรอย่างนั้นเพราะว่าปีหน้าเป็นปีม้าทอง
การพากย์เสียงคนกับพากย์เสียงสัตว์ต่างกันยังไงแม่
โหยคือตอนที่พากย์ live action นะคะตอนนั้นเราต้องพากย์ dub เสียงของแองเจลิน่าโจลีเนาะดังนั้นเนี่ยพอเป็น
อืม
live action นะคะอารมณ์ความรู้สึกทุกอย่างอ่ะมันแทบจะต้องเล่นให้เหมือนเขาเลยแล้วก็สระพยัญชนะทุกอย่างที่เป็นภาษาไทยอ่ะมันต้องเป็นคำที่พอดีกับคำภาษาอังกฤษตรงกับปากเป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ย ในฝั่งของแอนิเมชันนะคะมันก็จะยังมีความตรงตรงนั้นแหละแต่เราสามารถ create อารมณ์ได้หรือว่าอย่างบางซีนที่มันควรจะเป็นซีนที่แบบเรารู้สึกว่าเขาโดนแบบอาจจะเดินไปชนกระจกสมมตินะอธิบายว่าเหมือนการ์ตูนตัวนึงเดินไปชนกระจกแต่เราสามารถที่จะดีไซน์แบบ อะไรอย่างเงี้ยคือเราสามารถดีไซน์อะไรที่เราสามารถ create ได้เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าแอนิเมชันมันเหมือนมันไม่ได้มีกรอบว่าเราจะต้องมุมหน้าอย่างนี้เราจะต้องแบบปากเราจะต้องเป๊ะอย่างนี้อะไรเงี้ยมันอาจจะมีแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบเป๊ะเท่าคือ live action ก็จะยากอีกแบบหนึ่งในขณะที่แอนิเมชัน ก็ยากในอีกรูปแบบหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
ก่อนหน้านี้มีใครเคยโดนแบบดราม่าไหมว่าพากย์เสียงไม่โอเคเลยมีไหมี
ม มันเป็นอาถรรพ์นะคะ
เออ เออ
<laughs> คือหญิงโดนตอนภาคแรกตอนภาค Maleficent ภาคแรกอะไรเงี้ยโดนทุกคนแล้วเราก็ฟันฝ่าแล้วก็พัฒนาตัวเองมาอย่างตอน Maleficent ภาค2เนี่ยก็จะมีพี่ๆที่เป็นนักพากย์มาคอยช่วยคอยคุมอะไรเงี้ยค่ะก็ภาค2ก็เหมือนพัฒนาขึ้นมาได้อะไรเงี้ยแต่ว่ามันเป็นเรื่องปกติแหละหญิงว่าการที่เรามาพากย์ทำงานอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยก็ต้องมีการลองผิดลองถูกก็พูดถึงน้องๆในอนาคตด้วยนะว่าต้องทำใจเพราะว่าดิสนีย์เป็นองค์กรที่มีคนรักเยอะค่ะหมายถึงว่าเราเติบโตมากับการ์ตูนหรือว่า เขาเรียกว่าภาพที่เขามีอยู่ในสมองอยู่ในหัวเราเห็นกันมาว่าการ์ตูนตัวนี้มีผมสีนี้มีอะไรอย่างเงี้ยคือเขามีมันฝังอยู่ในรากลึกของคนดังนั้นการจะมารับงานพากย์ดิสนีย์ในเรื่องต่างๆในปัจจุบันหรืออนาคตอ่ะมันมากับความเสี่ยงอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ทำให้ดีที่สุดใน part ของเรานั่นแหละ
ค่ะก็ฝากน้องๆแฟนๆไปดูกันเนาะ
ใช่ก็ซูโทเปียภาค2นะคะก็ใครที่เป็นแฟนดิสนีย์แล้วก็ใครที่เป็นแฟนซูโทเปียก็คิดว่าต้องมาดูกันอยู่แล้วนะคะแล้วก็มา คอยมาเช็คมาดูแล้วกันมาทายดีกว่าว่า ไม่ว่าจะเป็นน้องหญิงน้องส้มนะคะน้องเจเลอร์ มีโดมมีแก้มนะคะแล้วก็พี่หนุ่มสันติสุขแล้วก็มีไทม์ไทยจะเป็นตัวละครอะไรในซูโทเปีย2เพราะว่าเขาห้ามบอกค่ะแต่ว่าให้มาทายกันเองค่ะ
แล้วเขาให้บอกได้ตอนไหนคะหนังเข้าฉายแล้ว
หนังเข้าฉายแล้วเขาน่าจะ
เดี๋ยวก็มีคอนเทนต์ออกมา
เดี๋ยวเขาน่าจะมีคอนเทนต์ออกมาใช่แต่เรายังบอกไม่ได้ตอนนี้
ค่ะคุณหญิงยกมือแบบนี้เราบอกว่าช่วงนี้ข่าวยืมเงินมันคึกโครมมาก
เออ
เพื่อนๆอยากรู้ว่าหญิงรฐาโดนไหม
เป็นโคม่า
ไม
หรือเครียดไหม่
หญิงไม่ได้โดนแต่ว่าก็ได้อ่านข่าวเหมือนกับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายแล้วกัน
เรื่องเงินมันเซนซิทีฟขนาดไหนกับกลุ่มเพื่อนอ่ะถ้าเรามุมมองเรา
โหสำหรับเอาใน part ของหญิงแล้วกันหญิงว่ามัน sensitive มากก็เหมือนที่โบราณเขาพูดกันไว้อะเรื่องเงินไม่ใช่แค่เพื่อนอะมันทำให้ขาดกันได้เลยอะไรเงี้ยก็เงินมันคมมันบาดเนาะเนี่ย อะไรแบบนั้น
ถ้าถามว่าหญิงเคยมีประสบการณ์เพื่อนมายืมเงินไหมคะก้อนโต
ไม่ค่อยมีนะคะ
เพราะว่า
ไม่ค่อยมีเงินมั้งคะ
ไม่
แม่
แล้วแต่ผู้หญิงนะ
<laughs> ไม่หรอก หญิงว่าเพื่อนไม่ค่อยมายืมเพราะรู้ว่าตัวหญิงเองอ่ะหญิงก็เป็นเหมือนเสาหลักของบ้านเนาะมีเหมือนมีหน้าที่ในการดูแลหลายๆคนในบ้านอะไรเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกว่าแค่เขาคงไม่ได้แบบแต่มันก็มีบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ใช่เป็นไม่ได้เป็นก้อนใหญ่มากอะไรเงี้ยก็มีเคยให้ยืมไปแต่ว่าสำหรับหญิงอะหญิงจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะมีความคิดว่าถ้าเราจะให้ยืมอะ สมมติเพื่อนยืม10,000อย่างเงี้ยเราก็อาจจะแบบให้ในจุดที่เรารู้สึกว่า ถ้าเราไม่ได้คืนก็ไม่เป็นไร เหมือนเราบอกว่าถ้า10,000เราอาจจะมี 5,000 เอาไปก่อนแล้วเราก็ไม่ได้คาดหวังว่า จะได้คืนเพราะหญิงเชื่อว่าแบบมัน เงินมันออกจากกระเป๋าเราไปแล้วเนอะเหมือนเราซื้อของอ่ะมันก็เหมือนแบบมันคงกลับมายากอะไรอย่างเงี้ยหญิงแต่ว่าก็ไม่ได้มีใครมายืมบ่อยๆหรอกค่ะ
แล้วเรื่องมิตรภาพล่ะคะถ้าให้ไปแล้วแล้วไม่ได้คืนแล้วมิตรภาพเป็นยังไงต่อ
โหมิตรภาพมันเสียอยู่แล้วนะหญิงว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องแบบ ทุกคนนะคะวันหนึ่ง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะทุกคนมันเป็นคลื่นเรียกว่าคลื่นชีวิตไหมมันมีขึ้นมีลงเนาะแล้วก็ทุกคนก็มีภาระมีหน้าที่ของกันและกันในการที่จะต้องใช้เงินไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของครอบครัวตัวเองคนรอบข้างอะไรเงี้ยทุกคนมีภาระหน้าที่ดังนั้นถ้า วันหนึ่งเราต้องไป เขาเรียกว่าอะไรอะไปหยิบยืมหรืออะไรใครอะไรเงี้ยต้องคือคิดถึงใจเขาใจเราด้วยอะค่ะเพราะว่าวันที่เขาให้เขาก็ช่วยเราเนาะพอถึงวันที่เรามีเราก็ต้องคืนอะไรอย่างเงี้ยหญิงว่าอัน
แล้วด้วยความที่พี่หญิงทำธุรกิจเองอ่ะเราต้อง manage ยังไงให้แบบธุรกิจเรามันไปต่อได้ในทุกๆวันหรือว่าแบบ
คือเราก็ต้องมีบาร์ของเราอะค่ะ คือหญิงอะทำธุรกิจ มันก็มีที่ผิดพลาดหรือว่าที่เจ๊ง ใช้คำนี้ก็ได้ มันต้องดูมันเหมือนเราต้องดูอะค่ะว่าสมมติเราเปิดมาในระยะหนึ่งมันเคยดี วันนี้มันอาจจะยอดตก เราพยายามทุกทางแล้วมันอาจจะไม่ได้กระเตื้องขึ้นด้วยเศรษฐกิจด้วยอะไรก็ตามอย่างร้านส้มตำแม่มองง่ายๆอย่างช่วงโควิดอะ คือใช่ทู่ซี้เปิดต่อไปโดยที่แบบคนไม่เข้าร้านมันก็ไม่ไหวเราก็บอกก็ต้องปิดอะค่ะก็คือเราก็ต้องตัดภาระบางอย่างออกไปเหมือนตัด ถ้าเราขาเน่าเราก็ต้องตัดขาเนาะเราจะปล่อยให้มันเน่าทั้งตัวมันก็ไม่คือมันต้องเหมือนเราต้องมีบาร์ของตัวเองในการทำธุรกิจแล้วก็เราก็ต้องยอมรับความจริงด้วยว่าเอออันนี้มันไปต่อไม่ได้จริงๆมันก็ไปต่อไม่ได้แต่มันอาจจะมีหนทางอื่นที่ไปต่อได้ใครจะไปคิดอะว่าวันหนึ่งมีโทรศัพท์เครื่องเดียวก็หาเงินได้แล้วมันนึกออกไหมคะจากที่เราต้องแบบต้องไปเช่าที่ต้องมีร้านต้องมีลูกน้องต้องมีค่าใช้จ่ายมีติดแอร์ค่ะน้ำค่ะไฟค่ะของสดค่าอะไรอ้าววันนี้มีโทรศัพท์เครื่องเดียวก็สามารถมีเงินได้แล้วถูกไหมมันโลกมันเปลี่ยนไปเสมอมันก็แค่รับรู้เข้าใจแล้วก็ยอมรับความจริงให้ได้แล้วก็รีบ รีบถอยออกมาแล้วลองหา way ใหม่ๆทางใหม่ๆที่มันปลอดภัยด้วยนะไม่หญิงว่าทุกวันนี้มันการลงทุนมันเป็นเรื่องที่สำหรับคนในวัยเราหญิงว่ามันไม่จำเป็นต้องไปลงทุนใหญ่แล้วอะแค่ทำอะไรก็ได้ให้ทุกอย่างมันอยู่ในโทรศัพท์อะ ให้มันขายได้แล้วก็เหมือนทุกวันนี้เวลาหญิงเห็นคนไลฟ์แล้วนอนอะแต่เงินมันยังหมุนอยู่อะ
เออเป็นในอากาศจริง
เออมัน เป็นเรื่องที่เรามันเป็นเรื่องใหม่อะค่ะก็ศึกษาเรื่องพวกนี้ไว้เยอะๆอะไรเงี้ยก็หญิงว่าเอออันเนี้ยมันก็เป็นอีก way นึงอีกหนทางหนึ่งที่มันน่าจะไปต่อได้แล้วมันน่าจะไปเป็นหนทางในอนาคตด้วยที่มันจะไปอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
แล้วหญิงให้กำลังใจพี่เจนยังไงได้ให้กำลังใจพี่เจนบ้างไหมคะ
มี reply story บางคนอะค่ะใช่ว่าแบบเออหัวใจไปอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เป็น wording ไม่ได้เป็นอะไรก็เป็นหัวใจ สู้ๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเอาจริงๆ เราก็อยู่ใน gen พี่ๆเขาหมายถึงว่าเราเป็นน้องแล้วเราก็เคยเจอทุกคน ไม่ว่าจะเป็นแบบพี่เจนพี่นาพี่วุ้นคือเราก็รู้จักกันหมดอะไรเงี้ยก็ในฐานะที่เป็นน้องเราก็แค่ support ในเรื่องของความรู้สึกละกันอะไรเงี้ยเพราะเราก็ไม่ได้รู้ทั้งหมดอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ไม่ได้โทรไม่ได้อะไร
ไม่ได้โทร
ไม่ เช็คเฉย
แล้วหนูว่าอยากรู้กว่าใครเลยค่ะ
ไม่ได้คุย เออ
หนูว่า
เอาเป็นว่า
ค่ะ
จะให้กำลังใจ
ให้กำลังใจทุกคนละกันตัวหญิงเองหญิงก็ ในชีวิตช่วงหนึ่งก็เคยที่ต้องเจอมรสุมชีวิตเนาะแต่หญิงจะพูดกับตัวเองอยู่เสมอเลยว่าแบบ มันโชคดีนะที่มันเกิดขึ้นนะคะเพราะอย่างน้อยมันเป็นเหมือนบทเรียนบางอย่างที่ทำให้เราได้มีสติแล้วก็เตือนตัวเองแล้วก็แก้ไขมัน ถ้าวันนี้เรา60แล้วเราล้มตอน60อะน่ากลัวกว่า อย่างน้อยอย่างณวันนี้เรายังมีแรงที่จะมีกำลังที่จะทำงานต่อไปได้หญิงพูดเสมอว่าหลายๆคนที่ต้องเจอมรสุมชีวิตในวัยเด็กหรือว่าในวัยที่เรายังพอมีแรงที่มันจะสู้กับมันได้สู้มันเถอะแล้วสิ่งนี้จะสอนให้เรารู้ว่าในอนาคตเราจะใช้ชีวิตอย่าง เขาเรียกว่าอะไรอะ เขาเรียกว่าอะไรอย่างมีสติมากขึ้น ป้องกันตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
หญิงในฐานะที่เราเป็นนักธุรกิจอะมันจำเป็นไหมที่เราจะต้องทำชีวิตหรูอยู่สบายลงโซเชียลเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้ตัวเองอะไรแบบ
หญิงก็ไม่เคยทำอะไรแบบนั้นนะหญิงแค่รู้สึกว่า luxury สำหรับหญิงอะหญิงมองว่าหญิงตื่นมาตอนเช้าหญิงได้ออกกำลังกายหญิงได้แบบ อย่างน้อยได้เลือกอาหารกินได้กินไข่ต้มตอนเช้า2ฟองก็ว่า luxury แล้วนะได้โปรตีนคือมันอยู่ที่ว่า luxury ของแต่ละคนเป็นยังไงและเขามองว่าธุรกิจเขาเหมาะสมกับอะไรมากกว่าค่ะสำหรับหญิงอะหญิงมองว่าธุรกิจของหญิงคือการอยู่บนสุขภาพที่ดีคำว่าสุขภาพที่ดีของหญิงมันไม่จำเป็นต้อง luxury แบบใดแต่บางคนถ้าเขาทำธุรกิจที่ขายของ luxury ทำธุรกิจที่ไปทางแฟชั่นอันนั้นมันอาจจะเป็นสิ่งที่เขาต้องทำหรือว่าเป็นสิ่งที่เขา believe ในสิ่งนั้นไงมันธุรกิจแต่ละแบบมันไม่สามารถที่จะต้องบอกว่าเธอต้องทำเหมือนกันทั้งหมดถูกไหมมันแค่เข้าใจว่าธุรกิจเราคืออะไรของหญิงหญิงทำอาหารเสริมหญิงทำธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพหญิงก็แค่ present แล้วก็ให้ทุกคนเห็นว่าสุขภาพที่ดีมันเกิดจากอะไรมันก็แค่นั้นเอง
อย่างการที่เราออกมาปกป้องโดยรวมไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่เรากลัวโดนที่จะโดนโจมตีไหมเพราะว่าหลายคนก็แบบโดนโจมตีว่าอยู่ข้างนู้นข้างนี้อะไรแบบนี้
ก็หญิงไม่ได้อยู่ข้างใครเลยไงก็หญิงรู้สึกว่าที่สุดแล้วหญิงขอเป็นคนที่มองเข้าไปมากกว่าค่ะแล้วก็ ในเราเคยอยู่ในจุดจุดหนึ่งที่เราเคยผ่านช่วงชีวิตหนึ่งที่เจอมรสุมมาเราก็เป็นคนที่ต้องการกำลังใจเหมือนกันค่ะแล้วก็ถ้าอยากให้เขา ผ่านสิ่งนี้ไปเรายิ่งต้องเหมือนกับ ให้เขามีกำลังใจขึ้นมาเพื่อมันจะไปต่อสำหรับหญิงอ่ะมันเป็นแค่คำพูดเดียวเองนะมันเป็นแค่คำพูดตอนที่หญิงอยู่ปี3แล้วอาจารย์คนนึงพูดว่า ถ้าวันนี้คือหญิงอะตอนที่มีปัญหาหญิงไม่ไปเรียนแล้วก็เกือบจะ drop ตอนเรียนมหาลัยปี3อาจารย์โทรมาแล้วพูดคำเดียวว่าถ้าวันนี้เธอหนีอะพรุ่งนี้เธอก็ต้องหนีอีกแล้วเธอจะหนีไปถึงเมื่อไหร่ คำพูดนี้เป็นคำพูดที่หญิงรู้สึกว่าเฮ้ย แล้วเราต้องหนีไปถึงเมื่อไหร่วะ เรา30เรายังต้องหนีสิ่งนี้เหรอแค่แบบ ออกมายอมรับความจริงเจอมันพิสูจน์มันสู้กับมันไปต่อกับมันให้ได้หญิงว่าแล้วเดี๋ยวมันจะผ่านไป
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เสิร์ชค่ะ
เสิร์ฟไปไวนะแม่